ร้าน SUNKUB MODZ นะครับ บริการขายพาแนล Android iOS และคอมนะครับ ของ Android ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะมีครับไฟล์ดูดหัว 99% ฝังเครื่องครับ ราคาอยู่ที่ 30 บาทครับ แล้วก็นี่ครับไฟล์ดินน้ำมันครับ ของ Android ครับ ราคาแค่ 20 บาทเองครับ แล้วก็พาแนลครับ ก็ไปดูในเว็บกันเอาเองนะครับเด้อ และนี่นะครับของ iOS นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็คำสั่งลัด iOS นะครับดูดหัว 98% ราคา 30 บาทครับ ตัวที่ 2 ก็ยิงตัวโดนหัวครับ ราคาแค่ 50 บาทเองครับ โอ้ ไปซื้อดีรอยเยี่ยอะไรล่ะ
มาดังกล่าวขานหวนคำเมืองให้โด่งดังถึงลูกหลานอายเป็นนักร้องติดดอยอย่างบ่าวบ้าน
อุ้ยเจ็บอุ้ย โดนหมุน
มีตังซื้อไม่ดีๆไว้อัดเพลงอยากการเจ้าแรงนี่คือชีวิตที่ยังเป็นก็แค่พอใจเนื้อที่ตัวเธอไม่เข้าใจคิดถึงปอนคุยใช้ชีวิตอยู่เรื่อยไป
มาเขาไม่ยิงผม อุ้ย
ไอเดินทางเป็นละอ่อนเชียงไฮ้ห่างบ้านมาหลายปีทิ้งความสุขอย่างเดียวได้ ยังมันยังไม่พร้อมจะใช้ชีวิตในเมืองกรุงคิดถึงเอื้อมมือจากพ่อแม่ที่คอยจูคอยจู ก่อนที่ฉันล้มตัวลงนอน
แล้วมืดมันไปแล้ว
คิดถึงเรื่องอื่นเสมอ
ตอนแรกว่าจะชวนบอกว่าไปกินแตงโมตอนกลางคืน
นี้ฉันเริ่มสว่าง
มันย่องจะนอน
วันนี้เคว้งคว้างเหลือเกินบังเกิดอย่างผู้จันทร์เพื่อมีนางฟ้าจะได้ลงมาดัง